อยู่สวนข้างคุณละตีล่ะเพราะว่าเพิ่นน่ะเห็นคุณละตีใส่เนาะเพิ่นก็เลยถาม ว่าใส่อีหยังอย่างคือนักดีแท้สินะเพิ่นแบบว่าอยู่แดนเดียวกันเนาะค่ะเพิ่นเลยข้ามไปสั่งกิโลนะแบบว่าจังซี่มันก็ได้สิได้โลแล้วกัน สิโลแล้วค่ะ ยางเม็ดเดียวได้ค่ะยางเม็ดเดียว นี่ค่ะ มึงอ่ะคุณละตีสิกรีดให้เบิ่งเด้อว่าหน้ายางมันนี่มันแตกต่างบ่สินะคะมึงวิธียามเฮากรีดก็ได้ค่ะ มันแตกต่างหน้ายางนี่เนาะ นี่ค่ะเพิ่นหยอดเพิ่นกรีดมื้อเช้าเด้ค่ะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนปูเนาะค่ะเพราะว่ายานมันยานมันหล่น นี่ค่ะ นี่แหละค่ะยางเม็ดหนึ่งเด้อค่ะนี่ ยางเม็ดหนึ่ง ขนาดใบโล้นเด้อค่ะนี่เบิ่งใบโล้นบ่ค่ะเบิ่งใบใบโล้น ใบใบโล้นก็บ่มีปัญหาหยังค่ะเอาเฮาเอาไปฉีดบำรุงหน้ายาง คันเปรียบเทียบว่าหน้ายางเฮาตายหน้าหนึ่งยางกรีดบอกนะคะหน้ายางแข็งๆหั่นน่ะ เอาไปฉีดเบิ่งค่ะทักมาหาโคลตีเด้อค่ะคันน่ะท่านใดที่บ่ทันปิดหน้ายางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ได้สามไฟแล้วค่ะนี่แต่ก่อนแต่ก่อนนี่มันบ่ค่ะเพิ่นใส่ยาเร่งมันบ่ค่ะหน้ายางสีดำหลังที่มันเพิ่นมาใส่ฮอร์โมนเฮานี่เบิ่งเบิ่งค่ะหน้ายางสีขาวมันบ่ค่ะนี่แหละความแตกต่างที่ว่าได้กินฮอร์โมนได้กินธาตุอาหารครบจังซี่นะคะ นะคะเดี๋ยวคุณลตีสิย่างอีกต้นนึงแล้วค่ะเนาะที่เกียรให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ยางเม็ดเดียวเด้อค่ะนี่ นี่เม็ดเดียว เพิ่นกรีดมาเช้าหยอดกดบ่ทันน่ะ แล้วอยู่เนาะค่ะ หยอดเพิ่นหยอดกด ยังยังไหลอยู่ค่ะ กรีดให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อย่างเพิ่น เพิ่นน่ะกรีดมื้อเช้านี่ค่ะ ไหลไหลไปหน่อยมันแล้วอยู่ก็เลยเปลี่ยนปูใหม่เนาะค่ะนี่แหละค่ะ นี่แหละ คันท่านไหนบ่ท่านปิดหน้ายางนะคะทักมาหาคู่ละคู่ละตีนะคะนี่แหละค่ะ ยางตายหนึ่งยางกรีดบ่ออก ล่าละหน้ายางล่าดำล่าชมพูจังซี่นะคะ นี่ค่ะสิกรีดให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ อีกจัก หนาหนามสีนิ่มค่ะกรีดง่ายหนานิ่ม นี่ค่ะ นี่แหละคนกรีดมื้อเช้าได้ค่ะคนหยอดกดท้องไปแล้ว แล้วคุณตีก็เลยลงมาพื้นที่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ ขั้นน่ะขั้นเปรียบเทียบว่าขั้นคนเฮาน่ะ ถ้าได้กินธาตุอาหารครบแม่นบ่ค่ะ เฮาเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยคือคือจั่งยางคือกันคันแกได้กินธาตุอาหารครบจั่งซี้แม่นบ่ค่ะแกก็มีน้ำยางออกให้เฮาจั่งซี้นะต้นยางน่ะนี่ล่ะค่ะ กันย่อยเว้าเว้าเพิ่นว่ามันสิย่อยไปเรื่อยๆค่ะเว้าเพิ่นว่าใส่ฮอร์โมนตัวนี้เนาะ นี่แต่ก่อนเพิ่นเพิ่นสิใส่แบบว่าใส่ยาเร่งมาค่ะหน้าสีดำ หลังที่มันเพิ่นมาใส่ของเฮาเนี่ยได้สามสามไฟล่ะสามสี่นี่ไฟที่สี่ค่ะนี่เบิ่งหน้ายางมาค่ะ หน้ายางมันสิขาวอ่อนบ่ค่ะแต่ว่าคันใส่ฮอร์โมนเฮาจังซี่หน้าสิขาวค่ะ ขีดก็สิออกจังซี่ล่ะคันเปรียบเทียบหน้าคนเฮาเนาะได้กินธาตุอาหารครบครบเฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยแม่นบ่ค่ะนี่ล่ะหน้ายางตายหนึ่งกรีดบ่ออกทักหาครูละตีเด้อค่ะ